ขอบคุณทุกกำลังใจครับ หลังจากที่เฮาเคยฉลองมาแล้วหนึ่งแสน subscribe มื้อนี้เฮาฉลองครับ สามแสนสามหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสาม คนติดตาม
ฟังลำเพลินแล้วมันสะเวินหัวใจ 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 ฟังลำเพลินแล้วมันสะเวินหัว ใจ
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านขอบคุณพี่น้อง ประชาชนคนไทยและพี่น้องทั่วโลกที่ให้แรงเชียร์แรงใจกับพวกเรามอบหน้าที่ให้กับบอสใหญ่ครับวันนี้ขอบคุณสำหรับทุกๆท่านที่ร่วมติดตามช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงช่อง YouTube และสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจครับ
สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับผู้รองผู้รวยนำกันสุขุสุขนครับ ขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรทั้งในประเทศและการให้ต่างประเทศนำครับวันนี้บรรยากาศสดๆครับมานี่ถือว่าเป็นโอกาสดีครับพี่น้องศิลปินสาวน้อยเพชรเฮาส่งเสียงหน่อยนะ วันนี้นะครับเป็นการฉลองสลับนะครับ การติดตาม สามแสนสามหมื่นสามพันสามร้อย สามสิบสาม คนติดตามนะครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกรอยยิ้มขอบคุณสำหรับทุกแช่ทุกเม่นทุกไลค์นะครับนี่คือความเคลื่อนไหวนี่คือช่องทางการติดตามของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงฝากหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงไว้ในอ้อมอกอ้อมใจมิตรรักแฟนเพลงสุขุมสุคนนะครับผู้ใดบ่ท่านได้กดไลค์แล้วนะครับเปิด YouTube ขึ้นมาแล้วก็กดติดตามกด Subscribe เลยนะครับแล้วกับ เอฟ ซี ที่นั่งท่านหน้าเวทีในตอนนี้นะครับช่วงนี้ถึงเวลาแล้วครับผมนุ่มโจนะครับเข้ามานับถอยหลังพร้อมกันนับจากเก้าแล้วก็ใช้โยพร้อมกันนะครับทีมงานเฮาอ้าว เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งใช่ ใช่ ใช่ เดี๋ยวมาร่วมจุดพลุนะครับทีมงานจุดพลุได้เลยครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ หลังจากที่เฮาเคยฉลองมาแล้วหนึ่งแสน subscribe มื้อนี้เฮาฉลองครับ สามแสนสามหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสาม คนติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเจริญเจริญเจริญพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี เจริญเจริญเจริญเจ้าภาพเจริญเจริญ ร่ำรวยร่ำรวยอยู่ดีมีแห้งเด้อ
ขอบคุณครับขอบคุณครับวันนี้บอสใหญ่นะครับหัวหน้าโจยมนินจะแจก เป็นอังเปาถือว่าเป็นเงินขวัญถุงให้ครับทุก เลี้ยงกันเข้ามาทางนี้เด้อเดี๋ยวบอสใหญ่จะแจกนะครับมื้อนี้แจกทิปให้กับทีมงานเอาเริ่มตั้งแต่
จัดไปยายแหลมยายแหลมโอ้ ยิ่งตรงๆได้ยายแหลมเจ้าน่ะ จะลอยเบิ่งกันได้จะลอยเบิ่งยายแหลมเด้อคุณน่ะโอ้แต่งตัวงามเหมือนยังเลย โอ้ คนท่านเด็กว่าได้ยายแหลมเจ้าจะมายิ่งกันเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับพี่น้องเสียงคลิปใน YouTube นุ่มโจยายแหลมยายแหลมนุ่มโจนะครับ แล้วก็คลิปการแสดงสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับ เอาเสียงปรบมือนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับบอสจะทำการแจกกันต้องมาแถวเดียวด้วยเหรอยางลงทางเดียวมันจังสิบ่เคียง เออ
อ่า
ขอบคุณซอด้วยเด้อขอบคุณซอนุชด้วยเด้อ
ขอบคุณซ้อนนุชด้วยนะคะ
ผู้ที่อยู่เบื้องหลังนะครับผู้ที่อยู่เบื้องหลัง ขอบคุณสอนนุช ขอบคุณคุณแม่สุภาพคุณพ่อสงกรานต์ขอบคุณผู้ใหญ่มานะชัยขอบคุณพี่อำนาจขอบคุณคุณอาคมครอบครัวนามวงศา ขอบคุณขอให้เจริญเจริญในกิจการ ลูกหลานกันที่หอยก้นไปยังสิละ
แดนเซอร์ลงแล้วลูกได้แล้วลงแล้วนะคะไม่ต้องต่อรอบสองค่ะ อ่าเชิญค่ะ
เอาทีมงานเขาต่อแถวมารับเลยเลยต่อแถวแดนเซอร์มาเลยเด้อมันเจอแล้ว
ต่อหลังแดนเซอร์เลยนะคะทีมงาน
ต่อหลังแดนเซอร์เลย
ทีมงานต่อหลังแดนเซอร์เลยนะคะจะได้ไม่ยากกันนะคะต่อหลังแดนเซอร์เลยค่ะทีมงานค่ะ ต่อหลังแดนเซอร์เลยค่ะ
เอาทุกคนเจ้าจะจะผิดสีกันเด้อน่ะผิดกันบ่ได้เด้อน่ะ เออต่อมาต่อมาครับต่อมา
สู้ๆนะเด็กๆทุกคนสู้ๆเป็นกำลังใจให้เสมอ
ทุกคนนะครับวันนี้ทุกคนใครไม่มาไม่ได้นะครับเพื่อนขวัญถุงจากบอลใจไห่นะครับ
คำพูมาลูกมาคำพู โซเฟอร์ใครลุกก็ไปโซเฟอร์นะนะ ที่มันโซเฟอร์ใครลุกก็ไปมาเด้อผู้ใดนอนอยู่
เงินเงินไทยเงินไทย
อยู่ใส่ผู้ใด รถบงรถบัสผู้นั้นผู้ใดโซ่ฟงโซ่เฟอร์กันมาเอา
โชเฟอร์รถบัสนะคะเชิญค่ะโชเฟอร์รถบัสนะคะเชิญค่ะ
ทุกคนเลยสมาชิกสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ทุกคนเลยนะคะที่เป็นสมาชิกสาวน้อยนะคะ
โอ้ยนี่ก็ส่งเงินไปไทยกันจากไทยกันเลย
เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเด้อเอา
โอ้จัดหวังก็มาแล้วเยอะ
สองเดือนแล้วจัดหวังเด้อ จัดหวังจะมาสองเดือนแล้วเนี่ย เจริญเจริญครับครับเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะมาซื้ออย่างนี้ ครับ เฮ้ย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 น้อยๆนะเฮ้ย เดี๋ยวเขาก็ได้น้อยนะเฮ้ยเฮ้ย
เอาแม่นี่สาวน้อย
อดีตสาวน้อย
ว่าไม่สุกิตาก็พอดีแต่เป็นไหม อ่าในลำโพงนะโอ้ไม่ยัยนุ่ย
ไม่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 
โอ้น้องนีน่าน้องนีน่า
น้องนีน่าก็ได้ด้วย เดี๋ยวแฟนคลับคนไหนจะเป็นคนโชคดี หมดตอนไหนหมดตอนนั้น
เอา บอดหน้าเสือว่ามึงอยู่
เอากระเป๋ามาไปเด้อขันเบิดแล้วนะเด้อ
เอาเอา อะไรอะไรเนี่ย ชื่อนาได้อยู่นี่
ไอ้ยศเดี๋ยวอยู่ในกำมือ
โอ้เมียน
ไอ้ยศไอ้ยศมันอยู่มา
อันนี้บ้านน้อยบ้านใหญ่ใช่ไหมเนี่ย ฮะอันนี้บ้านน้อยบ้านใหญ่ใช่ไหมเนี่ย โอ้
เรียบร้อยเรียบร้อยใครไม่ได้นะคะทีมงานรถนะคะ ทุกแผนกเลยนะคะ
เหลืออยู่ประมาณนึง
ผู้ถือกระเป๋า
เอาทางกล้องได้ร้อยหนึ่งเอาเป็นกล้องก่อน
ทำไมแม่ลอยทำไม
ขอบคุณนะครับอีพ่อแหลมนะครับขอบคุณจันลอยนะครับขอบคุณสาวน้อยเพชรบ้านแพงสุขุมสุขุน ได้ไปบ้านน่ะ เอา คือว่าได้แล้ว
มันจะไหนเนี่ย
เอาเอาเอา
เออเงี้ยอย่าไปจะหลอกมาอยู่
เอาคือบ่แย่งกัน
เอาเอา
บ้านเธอ
หากินไปหากิน
เอา
บ่อย่าแกล้งกันหลายบ่ย่านแกล้งกันบ่
เท่เครียดเครียดอยู่คลิปเดียวมาคลิปเดียวหมาไปอ้อมมา
เอาสนเอาเอาเอามอบให้กันเอา
เอา
เออกันเด้อดีกันเด้อดีกันแน่ล่ะ
ข้าวบ่ได้ข้าวไปขาน
เออ เออ
อย่ามาวนมาเวียน
เออ
เออ
ที่ชอบที่ชอบ
เออ
โอ้ยออกแล้วแม่ สามสี่ไม่ออกแล้วแม่ออกแล้วสามสี่
เดี๋ยวเฮาสิเล่นเกมไปยุด อ่า
อันนี้ฮะ เราจะเปิดได้
ก็เอาไว้ดอกอ่ะ โอเคนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณสำหรับการรับชมขอบคุณทุกแชร์ทุกไลค์ นะครับทุกคอมเมนต์นะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับไม่ขอลืมพระคุณนะครับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่นะครับคลิปหน้าพ่อกันไหมนี่คือคลิปของการขอบคุณนะครับแฟนคลับ สามแสนสามหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสาม คนขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตาม เบิ่งแล้วมวนแล้วกายาอยู่ซื่อๆกรุณากดติดตาม กด Subscribe ให้นำแน่เด้อพี่น้อง